สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนอีกแล้วครับ ช่องเลาะพลอย Channel วันนี้เราจะมาทำการกินกุ้งแช่น้ำปลายั่วๆยามดึกกันนะครับ นี่นะครับทุกคน เป็นไงครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็แดกกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอราดน้ำจิ้มแป๊บนึงนะครับ นี่ครับทุกคน ราดลงไปเลย
ข้างบนนะ เดี๋ยวขอช่วย มันหมดแล้วอะกุ้งมันเยอะเกินไป
นี่ครับ เดี๋ยวยกให้ นี่นะครับทุกคนคือหน้าตากุ้งแช่น้ำปลาของเราที่เราทำเองครับ แล้วบัดนี้ก็ได้เวลาแล้วทุกคน เรามากินกันเลยครับ ไม่ไหวแล้วครับ แสบมาก
เฮ้ย ไม่น่ากิน
นี่ครับทุกคน ขึ้นก่อน
อืม
หิวเลยสิทุกคน อร่อยครับทุกคน ทุกคนครับ ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่2นะครับ ที่ผมทำลงช่อง YouTube ของผมครับ ฝากกดติดตามด้วยครับทุกคน กดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อไป
Okay.
นะครับทุกคน
มันใหญ่ไป
เผ็ดครับทุกคน กินกุ้งแช่น้ำปลารับลมหนาวทุกคน หนาวมากครับทุกคนตอนนี้ น่าจะประมาณ 15-16 องศาครับที่นี่ บอกเลยว่าหนาว <coughs> เผ็ดครับทุกคน
หรือไม่ถ้าใครอยากให้เรากินแบบว่าอย่างอื่นนอกเหนือจากที่เราทำเงี้ย ก็คอมเมนต์เข้ามา ได้ไหมดีไหม อืม
ทุกคนครับ ถ้าอยากให้เราสองคนกินอะไรแปลกๆก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวเราสองคนจะทำคลิปให้ดูครับ นี่ครับทุกคนเจ้ายั่วครับวันนี้ อร่อย ทุกคนครับ ผมมี TikTok เลยครับฝากเข้าไปติดตามด้วยครับ ชื่อ TikTok ชื่อว่า JatuJak ก็ขีดข้างล่างแล้วก็ KK ครับ แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยครับดอกพลอย Channel อยากให้เราสองคนทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอก ใต้คอมเมนต์หรือใต้คลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราสองคนจะมาทำดูครับ อยากให้เรากินอะไรแปลกๆก็คอมเมนต์มาได้ครับ
จบยัง
บอกว่าคุณอร่อยครับ ทำเองกินเองนักเลงพอครับ เผ็ดครับทุกคน แซ่บอร่อย
เห็นไหม
ทุกคนครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับ ผมขอฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube เลาะพลอย Channel ด้วยนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราสองคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ โอ้เผ็ดครับทุกคนผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับบาย